สวัสดีครับได้เวลาของข่าวกีฬาแล้วนะครับสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยร่วมกับพันธมิตรนะครับจัดกิจกรรม NBT สัญจรมอบอุปกรณ์กีฬาให้น้องๆปีที่เก้าที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ นางพิชยาเมืองนาวครับอดีตรองอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์เป็นประธานเปิดกิจกรรม NBT สัญจรมอบอุปกรณ์กีฬาให้น้องปีที่เก้าโดยมีนายพันศักดิ์บุญแทนครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุราษฎร์ธานีเขตสี่นางสาวนภัสสุมโนผู้อำนวยการ NBT สุราษฎร์ธานีนะครับนายสุริโยเกื้อสกุลครับผู้อำนวยการสถานีวิทยุ กระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านส่วนราชการต่างๆในพื้นที่ก็มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งครับปีนี้จัดกิจกรรม NBT สัญจรมอบอุปกรณ์กีฬาให้น้องนะครับก็มีการมอบอุปกรณ์ให้กับสองโรงเรียนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยเป็นอุปกรณ์กีฬาคอมพิวเตอร์สมุดปากกาดินสอพร้อมกับมีการเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดน้ำหักครับอำเภอคีรีรัตนิคมและโรงเรียนวัดเกษมบำรุงอำเภอพุนพินเดี๋ยวไปฟังเสียงของท่านพิชยากันครับ
อยากอยากอยากจะบอกว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ ต้องต้องชื่นชมเลยเนาะในการที่เราได้มาจัดกิจกรรมมอบ อุปกรณ์กีฬาให้กับน้องๆนะคะอยากจะบอกว่าการส่งเสริมกีฬาเนี่ยให้ทุกคนได้มีสุขภาพที่แข็งแรงเนี่ย เพราะถือว่ากีฬาสร้างคนคนก็สร้างชาตินะคะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นตั้งแต่เด็กๆนะคะแล้วก็เป็นการที่มองว่าน้องๆสายข่าวกีฬาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเด็กเนี่ยเป็นอนาคตของชาติเนาะแล้วก็ไปทำข่าวกีฬาอยู่ทั่วสารทิศเราก็มองว่ายังมีเด็กอีกมากมายที่ต้องการนะคะอุปกรณ์กีฬาเพราะฉะนั้นก็นำมามอบให้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะคะแล้วก็อยากจะให้โครงการนี้ได้มีอยู่ต่อเนื่องต่อๆไปทุกปีทุกปีนะคะอาจจะเป็นจุดเล็กๆแต่พี่มองว่าก็จะเป็นการจุดประกายนะคะที่จะกลายเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ทำให้หลายๆหน่วยงานนี้ได้มองเห็นความสำคัญแล้วก็เข้ามาสนับสนุนโครงการนี้ต่อไปค่ะ
ค่ะก็ขอขอบคุณถึงคณะกรรมการนะคะที่ดำเนินกิจกรรมนะคะดีๆแบบนี้มาให้น้องซึ่งจริงๆถ้าพวกพี่ๆนะคะได้สามารถออกโรงเรียนแบบนี้ในทุกๆครั้งนะคะก็เชื่อว่านักเรียนที่ขาดโอกาสขาดอุปกรณ์นะคะจะทำให้เขามีพลังกายพลังใจนะคะที่จะนำไปพัฒนาสุขภาพร่างกายของเขาแล้วก็ต่อยอดไปถึงชุมชนได้ด้วยค่ะ
นอกเหนือจากกิจกรรม NBT สัญจรมอบอุปกรณ์กีฬาให้น้องแล้วนะครับถือโอกาส ในครั้งนี้ครับทีมฟุตบอล NBT ร่วมเตะบอลกระชับมิตรนะครับโดยพบกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลวัดน้ำหักครับก็บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานอบอุ่นนะครับสร้างความสุขให้กับทีมข่าว NBT และก็สร้างรอยยิ้มให้กับคนในชุมชนด้วยครับ